สวัสดีครับ Intermittent Fasting หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า IF เนี่ย โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับ แต่รู้หรือเปล่าครับว่า มีหลายคนเลยนะที่กำลังทำ IF แบบผิดๆ โดยที่ไม่รู้ตัวเลย และความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆพวกนี้แหละครับ ที่อาจจะกำลังทำลายสุขภาพเราอยู่ก็ได้ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า หก กับดักที่คนทำ IF มักจะพลาดกันบ่อยที่สุดเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ ไล่ดูกันไปทีละข้อเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องที่ว่า เอ ยิ่งอดนานๆ เนี่ยมันยิ่งดีจริงหรือเปล่า และพอถึงเวลากิน กินอะไรก็ได้จริงหรือ เครื่องดื่มล่ะ ดื่มอะไรได้บ้างจำเป็นต้องออกกำลังกายไหม และที่สำคัญสุดๆ เลยนะครับ คือจะมีคำเตือนได้ว่าใครกันแน่ที่ไม่ควรทำ IF เลย ลองถามตัวเองดูนะครับว่า แผน IF ที่กำลังทำทำกันอยู่นั้นน่ะ มันถูกต้องจริง ๆ แล้วหรือยัง เพราะว่าความผิดพลาดแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้ความพยายามทั้งหมดที่ทำมากลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ หรือที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ เราอาจจะกำลังทำร้ายสุขภาพตัวเองโดยไม่รู้ตัวอยู่ก็ได้ครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ความเชื่อข้อแรกกันเลย ข้อนี้เนี่ยได้ยินบ่อยมากๆ ก็คือยิ่งอดนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะ คือหลายคนจะคิดแบบนี้เลยครับ พยายามจะฝืนร่างกายตัวเองให้ถึงที่สุดเลยนะ คิดว่าแบบ เฮ้ย ถ้าอด สิบหก ชั่วโมงมันดี งั้นอด ยี่สิบ ชั่วโมงไปเลยมันต้องดีกว่าสิ คือยอมทนเครียด ทนหิว เพราะเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับมาเนี่ยมันต้องคุ้มค่าแน่ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันกลับตรงกันข้ามเลยครับ การที่เราไปฝืนร่างกายจนมันเครียดเกินไปเนี่ยมันส่งผลเสียมากกว่าผลดีซะอีกนะครับ เพราะนอกจากจะทำให้เราทำต่อไปได้ไม่นานแล้วเนี่ย มันยังไปกระตุ้นให้ร่างกายเข้าสู่สิ่งที่เราเรียกว่าโหมดเอาตัวรอดครับ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นปุ๊บ ร่างกายจะยิ่งพยายามเก็บไขมันเอาไว้มากขึ้นไปอีก ไอตัวการสำคัญเลยนะ ก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลเนี่ยแหละครับพอร่างกายเราเครียดจากการอดอาหารนานเกินไปใช่ไหมครับ ฮอร์โมนตัวนี้มันจะถูกปล่อยออกมาเยอะมากผิดปกติเลย แล้วมันก็จะส่งสัญญาณบอกสมองว่า หิวไปหาอะไรกินเดี๋ยวนี้ และที่มันร้ายไปกว่านั้นอีกก็คือ มันจะเริ่มไปสลายกล้ามเนื้อของเราครับ ซึ่งกล้ามเนื้อเนี่ยเปรียบเหมือนเตาเผาไขมันชั้นดีเลยนะ พอเตาเผาเราเล็กลง ระบบเผาผลาญก็พังในที่สุดครับ โอเคครับ มาดูกันต่อที่ความเชื่อข้อที่ สอง กันเลย ข้อนี้จะเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เรากินได้ หรือที่เรียกว่า eating window นั่นเองคำถามก็คือ หลายคนเข้าใจว่าพอถึงช่วงนี้ปุ๊บ เราจะกินอะไรก็ได้ จริงเหรอครับ นี่แหละครับ คือความคิดที่อันตรายมาก ๆ เลย คือเหมือนกับว่าใช้การทำ IF เป็นข้ออ้างในการให้รางวัลตัวเองด้วยอาหารที่ไม่มีประโยชน์ไปซะงั้น โดยเชื่อว่าเอาน่าแค่กินให้อยู่ในเวลาก็พอละมั้ง คือต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า IF เนี่ยมันเป็นเรื่องของเวลาก็จริง แต่สุขภาพที่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของโภชนาการครับ ต่อให้อดทนมาได้นานแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าพอถึงเวลากินแล้วเราเติมแต่ของขยะเข้าไป ร่างกายมันก็แค่รอเวลาสะสมไขมันรอกใหม่เท่านั้นเองครับ ไม่พอนะครับ ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ อีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือไขมันในเลือดสูง ดูตารางนี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ ถ้าเรากินอาหารที่มันสมดุลเนี่ย พลังงานเราจะค่อนข้างคงที่ แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมการเผาผลาญไขมันด้วย แต่กลับกัน ถ้าเราไปกินของทอด ของหวาน น้ำอัดลม โอ้โห พลังงานมันจะพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลย แล้วแป๊บเดียวมันก็จะดิ่งลงฮวบเลยครับ แถมยังเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเก็บสะสมไขมันได้เก่งขึ้นไปอีก และนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า yoyo effect ที่ทุกคนกลัวกัน พอเราอดมากๆ แล้วกลับมากินเยอะๆ แบบสุดโต่งเนี่ย ร่างกายเรามันฉลาดครับ มันจะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเลย โดยการลดระบบเผาผลาญลง แล้วก็พยายามเก็บไขมันให้ได้มากที่สุด เพื่อเตรียมรับมือกับภาวะอดอยากที่อาจจะเกิดขึ้นในครั้งต่อไปนั่นเองครับ เอาล่ะครับ มาถึงเรื่องเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่า โอ้โห นี่เป็นกับดักที่ต้องบอกว่าคนพลาดกันเยอะมากจริง ๆ คำถามก็คือในช่วงที่เราอดหรือช่วง fasting เนี่ย เราดื่มอะไรได้บ้างกันแน่ หลักการมันมีง่ายๆ ข้อเดียวเลยครับ ก็คือเป้าหมายของการอดเนี่ยคือเราต้องการให้ระดับอินซูลินในเลือดมันต่ำเพื่อที่ร่างกายจะได้ดึงไขมันเก่ามาใช้เป็นพลังงานได้ ดังนั้นอะไรก็ตามที่กินหรือดื่มเข้าไปแล้ว มันไปกระตุ้นอินซูลิน ก็เท่ากับว่าการอดของเราสิ้นสุดลงทันทีครับ จบเลย ทีนี้มาดูกันครับว่าอะไรดื่มได้บ้างที่ปลอดภัยแน่นอนเลยก็คือ น้ำเปล่า กาแฟดำแบบไม่ใส่อะไรเลยนะ แล้วก็ชาที่ไม่หวานครับ ส่วนพวกที่ห้ามเด็ดขาดเลยก็คือน้ำผลไม้ น้ำอัดลม หรือแม้กระทั่งน้ำอัดลมไดเอทนะครับเพราะสารให้ความหวานบางตัวเนี่ยมันก็เป็นกระตุ้นอินซูลินได้เหมือนกัน ซึ่งพออินซูลินมาปุ๊บกระบวนการเผาผลาญไขมันก็หยุดทำงานทันทีเลยครับ ไปกันต่อที่ความเชื่อข้อที่ สี่ เลยครับ หลายคนเนี่ยอาจจะแอบคิดว่า พอเราทำ IF แล้ว มันก็เหมือนได้ทางลัดแล้วนี่นา ไม่จำเป็นต้องไปออกกำลังกายให้เหนื่อยอีกต่อไปแล้วก็ได้มั้ง ต้องบอกว่าความคิดแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เป้าหมายของเรามันไกลออกไปกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าการทำ IF อย่างเดียวโดยที่ไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราไม่ได้อยากให้เกิดก็ได้ครับ ความจริงก็คือ IF กับการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเหมือนคู่หูที่ต้องไปด้วยกันครับ ขาดกันไม่ได้เลย การออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้แค่ช่วยเร่งให้เราดึงไขมันมาใช้ได้เร็วขึ้นนะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นอีกก็คือ มันช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อของเราเอาไว้ครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปกล้ามเนื้อก็คือเตาเผาพลังงานที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเรานั่นเอง ย้ำอีกทีนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้มวลกล้ามเนื้อของเรามันหายไป ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่เจอบ่อยมากๆเลยนะ ในคนที่ทำ IF อย่างเดียว เพราะต้องจำไว้เลยครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่กล้ามเนื้อเราหายไป ระบบเผาผลาญมันก็จะต่ำลงตามไปด้วย แล้วพอเป็นแบบนั้นการจะลดไขมันในระยะยาวเนี่ยโอ้โห มันจะกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ และแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือต้องย้ำกันตรงนี้เลยครับว่า IF เนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ การทำตามๆกันโดยที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ดีพอ อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลย นี่คือกลุ่มที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ หรือเรียกว่าต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มทำเลยจะดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเบาหวาน หรือคนที่มีความดันโลหิตต่ำ สตรีมีครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร คนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือคนที่มีปัญหาระบบย่อยอาหารอยู่แล้วอย่างกรดไหลย้อน โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ถ้าเริ่มทำ IF แล้วพบว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ รู้สึกเครียด หรือนอนไม่หลับ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับ ควรหยุดทันทีแล้วไปปรึกษาแพทย์เลย ท้ายที่สุดแล้วนะครับ บทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับทุกคนหรอกครับ แผนสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือแผนที่มันปลอดภัยทำแล้วยั่งยืน และเหมาะสมกับร่างกายของคนคนนั้นจริง ๆ คือแผนที่เราทำแล้วมีความสุขทำได้เรื่อยๆ และที่สำคัญที่สุดเลย คือมันต้องปลอดภัยกับสุขภาพของเราเป็นอันดับแรกครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากให้มองว่า IF เนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ มันไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ แล้วเครื่องมือชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ หรือเปล่า เพราะการค้นหาคำตอบที่ใช่สำหรับตัวเราเองให้เจอ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีและยั่งยืนอย่างแท้จริง